แล้วจะออกรางวัลที่สี่
มงลงไม่ถึง 24 ชั่วโมงแต่งงานรุมสะบัดเลยนะคะ ภารกิจเปิดตัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนใหม่ อิงฟ้าวราหะ ก็ต้อง grand สมชื่อเวทีกับวาระระดับนานาชาติคนไทยนะคะ หมุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไปเลยค่ะ จนเป็นไวรัลจากท่าหมุนสุด fierce นะคะ ของสาวๆแต่ละท่านนั่นเอง มีหมุนตัวด้วยนะทุกคน <laughs> แต่คนที่มงลงตัวจริงเห็นจะเป็นบอสใหญ่เจ้าของเวที คุณณวัฒน์นะคะเพราะตั้งแต่สวมมงให้ลูกสาวคนใหม่ค่ะ สปอนเซอร์โทรเข้ามากระหน่ำเลยนะคะ ประเมินรายได้ที่เข้ามาหน่อๆก็เกือบ 3 ล้านบาทแล้ว มีอะไรบ้าง มีแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ยักษ์ใหญ่ที่เจาะจงบอกว่าต้องขออิงฟ้าเท่านั้น เสนอค่าตัวไม่อั้นด้วยนะคะ ยังไม่รวมงานพรีเซนเตอร์แล้วก็งานรีวิวอีกเป็น 10 งานเลย นี่เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์เวทีมิสแกรนด์ค่ะ นี่แหละค่ะมิสแกรนด์ 2022 นะคะ และที่ mass กว่าทุกปีมาจากการเลือกคนมงใหญ่ที่พร้อมด้วยฐานแฟนคลับและแรงเปย์ระดับมหาราณีนะคะ โดยอิงฟ้ามีชื่อเสียงจากการเป็นนักร้องอยู่แล้ว แล้วก็เป็นหมอทำขวัญ จนมาประกวดนางงามค่ะ คือรูปร่างหน้าตาเธอเนี่ยหลายคนบอกว่าพิมพ์นิยมนะ ร้องเพลงก็เพราะขายของก็เก่ง ไลฟ์สดทีคุณผู้ชม คนดูเป็นหมื่นๆนะคะ จึงมียอด Follow ทะลุล้านตั้งแต่มงยังไม่ลงหัวเลยเกิดเป็นด้อมอิงฟ้ามหานคร อ่ะ ด้อมก็ทุ่มโหวตค่ะ จนคว้ารางวัลพิเศษจากสปอนเซอร์ใหญ่ๆ แต่นางงามเองก็ขยันหาแสงนะคะ ผ่านกระแสคู่จิ้นคู่ ship คืออะไร ก็คือเนี่ยแหละค่ะ สนิทสนมกับเพื่อนนางงาม จนสามารถตกแฟนด้อมกลุ่มใหม่ๆ ที่ไม่สนใจเรื่องการประกวด ก็คือกลุ่มสาววายใน TikTok นั่นเอง เป็นอีกด้อมใหญ่แล้วก็มาติดตามอิงฟ้า เพราะบอกว่าเธอเป็น LGBTQ นั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าของเวทีจึงปฏิเสธไม่ลง เมื่อโจทย์ขององค์กรคือการดัน branding มิสแกรนด์เข้าตลาดหลักทรัพย์ภายในสิ้นปี แล้วก็ต้องมีกำไรอย่างน้อยหลักร้อยล้านนำมาสู่ข้อสังเกตและคอมเมนต์หลากหลายนะคะ ว่าคนที่คู่ควรกับมงกุฎต่อไปต้องถูกชี้ขาดด้วยคำว่าธุรกิจเสมอไปหรือเปล่าค่ะ
สวยอย่างเดียวไม่ได้สมัยนี้มันต้องแบบทำเงินได้ด้วย ก็อย่างใช่ไหมคะ <laughs> มันต้องทำเงินได้ด้วย3 ล้านแล้ว หนูว่าตั้งเป้าไว้
การันตีเลย
ว่าหนูอยากทำให้ถึง100 ล้านใน1 ปี
เออ
ให้คุณฟ้าคือตอนนี้ก็คือนางงามเข้ากับธุรกิจ รู้สึกยังไงกับคำคำนี้บ้าง
ขอบคุณค่ะ ดีกว่านางงามที่ไม่มีอะไรเลย
บางคนบอกว่า ผมเห็นกับ business ผมถามตรงๆนะครับว่า จะให้องค์กรเราจนเหรอครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่า business มาจากการที่คุณเอาเงินมาให้เรา แต่ business คือการ matching ก็คือเรามี Product เรามีแบรนด์ และใครล่ะที่จะ carry แบรนด์ของเราทำให้แบรนด์ของเรา มีความมั่นคงและเติบโตแล้วปีนี้เนี่ยมันเป็นโจทย์ชัดเจนที่ Miss Grand จะเป็นมหาชนนะครับจะ filing ไปเดือนหน้า เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเนี่ยอะไรที่ทำให้มหาชนเนี่ยได้รู้จักแบรนด์เรามากขึ้น ก็ต้องเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าไปในทุกกลุ่ม กลุ่มผู้ชายจริงผู้หญิงแท้ กลุ่มหมอลำกลุ่ม อะไรเนี่ย นักร้องลูกทุ่ง กลุ่มแบบอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์
เมื่อธุรกิจกับเวทีนางงามแยกกันไม่ขาดนะคะ จนเป็นที่มาของวลีเด็ดดูแกรนให้เป็นแกรนค่ะ และการเปย์ของแฟนคลับมีผลต่อความสำเร็จของนางงาม ปีนี้เลยเกิดปรากฏการณ์ใหม่ที่นางงาม 77 จังหวัดมีด้อมเป็นของตัวเองนะคะ แบบเดียวกับการเชียร์ศิลปินเคป๊อปหรือว่าดาราซีรีส์วายเลย อย่างเช่นด้อมพลังใบค่ะ ที่รวมนางงามตัวเต็ง Energy เกินร้อยเลย มีมิสภูเก็ตแพร่แล้วก็ชุมพร ด้อมตุ้ยโป่งค่ะ คู่หูคู่ฮาจังหวัดนครสวรรค์และสตูล หรือจะเป็นด้อมหนูดีอ่างทองริโก้คนนี้นะคะ คือแต่ละด้อมเนี่ยเขาก็มีวิธีการสนับสนุนต่างกัน ตั้งแต่การปาสลิปเงินสดเข้าบัญชีนางงามเลยค่ะ ปาของขวัญในไลฟ์ ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด กระเป๋าแบรนด์เนม มาลัยธนบัตรนะ มีไปยันต้นกฐินแฟนนางงามเลยค่ะคุณผู้ชม รวมถึงการทำให้นางงามที่ตัวเองเชียร์อยู่ในแสงสปอตไลท์ จนบางคนมียอด follow นะคะ follower จากหลักพัน กลายเป็นหลักแสนภายในเดือนเดียวเท่านั้น จึงมองได้ว่าเรื่องนี้win-win ทั้งคู่ค่ะ ทั้งกองประกวดนะก็ win ส่วนนางงามก็ใช้จังหวะนี้ที่มีชื่อเสียงเพิ่ม ต่อยอดหางานทำในอนาคตได้อีกค่ะ
นางงามแต่ละคนไม่ได้มีชื่อเสียงมาก ด้อมหลาย ๆ คนก็แบบอุ๊ยเอามาฝากได้นะ บางคนด้อมมี 12 คน มีพี่กวางสุโขทัย ด้อมแกมี 7 คน แต่ทุกวันนี้แกมีประมาณเกือบ500-600 คน ฐานของเราอยู่ที่แฟนคลับด้วย เพราะถ้าเราเป็น someone ขึ้นมาแล้วเราไม่มีแฟนคลับ เราไม่มีคนรู้จัก มันก็เหนื่อยมากๆกับการที่เราจะต้องพยายามให้คนรู้จัก
โอ้โฮ ขึ้นไวมาก ล่าสุดที่ได้เช็คขึ้นมาเป็น170,000แล้วค่ะ จากที่ตอนแรก Heidi เพิ่งจะ100,000ตอนวันประมาณ Prelim Final เพิ่งขึ้นแสนแล้วหลังมงไม่นาน Heidi ก็ขึ้นเป็น170,000เลยไวมาก ก็แบบดีใจนะคะ แล้วขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบว่าเข้ามากดติดตามกัน ก็อาจจะทำให้ดีได้งานได้เงินมากยิ่งขึ้นด้วยก็ได้ดีใจมากค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อนางงามผูกติดกับคำว่าทุนนะคะจะเรือนกายก็ดี หรือว่ามูลค่าเม็ดเงินก็ใช่ค่ะ ประเด็นสัญญาจึงเป็นอีกดราม่านะเกิดขึ้นตามมาทันทีนะคะ ล่าสุดของอิงฟ้ามีประเด็นแล้วค่ะ เป็นสัญญาระหว่างสาวงามกับอดีตค่ายเพลง ที่อ้างว่าเธอไปติดสัญญากับค่ายเป็นเวลา 12 ปี และในสัญญายังเหลือเวลาอีก 1 ปี บอกว่าพร้อมจะดำเนินการทางกฎหมายกับนางงามคนใหม่นะคะ จึงเป็นประเด็นที่ต้องออกมาชี้แจงแบบเคลียร์ๆค่ะโดยเฉพาะเรื่องข้อกฎหมายว่าสัญญาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นตอนยังไม่บรรลุนิติภาวะ และค่ายเพลงก็ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงเรื่องของสัญญาการเป็นศิลปิน ก็คือโดนดองงาน แล้วก็ไม่มีรายรับจากงานเพลงด้วยเธอว่าอย่างนั้นนะคะ โดยหลังจากอายุครบ 20 ปีค่ะ อิงฟ้าบอกว่าทำหนังสือยกเลิกสัญญาไปแล้ว ต่อจากนี้ทีมทนายความของกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์จะรับหน้าที่จัดการต่อค่ะ
จริงตามสัญญาก็น่าจะหมดตอน 28 แต่ว่าเรารอไม่ได้ เพราะว่าเราก็จะไม่สามารถที่จะประกวดนางงามได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจเคลียร์กับทนายว่าโอเครายละเอียดมันเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเรายืนยันได้ว่าตั้งแต่เราอยู่ที่ค่ายมาเราไม่มีงานร้องเพลงเลย ไม่มีเลยสักงานที่เป็นรายรับเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลง แล้วก็การทำเพลงเนี่ยมีการทำเพลงอยู่จริง แต่ว่ามันไม่ได้มีการเป็นอัลบั้ม ไม่ได้ทำตามในเงื่อนไขสัญญา สัญญาก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อน ณ ตอนนั้นที่หนูเซ็นหนูยังเด็กมากๆ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสัญญามันค่อนข้างที่จะหนา เราไม่รู้ว่า แต่เท่าที่คุยกับทนายก็คือ ตอนที่เราเซ็นเรายังไม่ถึง 20 ยังถือว่าไม่ได้บรรลุนิติภาวะใช่ไหมคะ แต่ว่าในวันที่เราบรรลุนิติภาวะแล้ว เราสามารถที่จะยื่นขอยกเลิกสัญญาไม่เป็นธรรมได้ เราทำสัญญายกเลิกไปแล้ว ตอนที่เราส่งสัญญา ไปส่งขอยกเลิกสัญญาไปเนี่ย อายุความมันคือ 30 วัน แต่ถ้าไม่ได้ตอบกลับถือเป็นโมฆะเท่าที่หนูคุยกับทนายนะ